โอ้กูละเบื่อเด้เมียนี่เว้ามากกูละศูนย์ ไปแต่หันไปแต่นี่ ผ้าก็บ่ซักให้กู มีหยังก็ใส่รถมีหยังก็ใส่รถเพิ่นว่าเสื้อผ้าคอยหอยในตู้หั่นเอาไปใส่รถ กูละเบื่อเบื่อเว้ามากกูละเบื่อเบื่อกูละบ่ย้านกูอายพี่อายน้องอายไทบ้านไทเมืองเบิ่งเสื้อสั้นๆก็ให้กูใส่ โอ้ กูงึดหลาย เด็กน้อยซุมนี้ไปไสเบิดวะ โอ้น้องก็ใส่บ่ได้
ซอกเวียกเฮ็ดบ่น้อย
จักสิไปเฮ็ดหยัง
หั้นแหละ
กูยังคิดยังลาบอยู่
กูก็ลาบอยู่แล้ว แต่ว่าก็ต้องซอกแนวเฮ็ดแนวหาก็อยู่แต่เรือนบ่ได้
เอ้
อิหยัง
มันสิไปเป็นบาร์โฮสวะ
ใส่เสื้อไผ
สูสิเฮ็ดหยัง เอื้อยสูไปไสเอื้อยสูไปไสกูถามสูดู
เงินซื้อเสื้อบ่พอบ่
เพื่อกูเต็มบ้านเต็มเฮือนแต่บ่ซักให้กู
เฮามานุ่งเสื้อเอื้อยกว่าตัวนั้นน้อย
ก็เสื้อเอื้อยมึงตัวบอกว่ามีตัว้ใดก็ใส่รถในตู้ในตู้หั่นน่ะ
โอ
เราคือว่าไปซื้อเครื่องเงินบ่พอ
มึงย้านกูคนอายบ่มึงย้านกูอายคนบ่
เบิ่งโซขี้สะบืออยู่อีน้อย
ก็ซอกขี้ใส่บือตัว
ตายหัว
นะไป
หัวใส่เฮาก็ละอายฮอดหั้น
โอ้ย
เราคือว่าเงินซื้อบ่พอแล้วเพิ่นให้ตันให้เท่านี้ซะแล้ว
เงินใส่ได้ซ้ำนี่ล่ะเนี่ยกูยังบ่กล้าไปไสกูจังมาหาสูสูก็บ่ซักเสื้อผ้าให้กูแน่อยู่ซื่อๆก็ได้จักเฮ็ดหยังเบิดมื้อเบิดเว้นก็นั่งเว้านั่งจากันอยู่นี่เว้าแต่เรื่องผู้บ่าวจังซั่นจังซี่บ่เคยสั่ง
เอา พวกเราปรึกษาหารือเพื่อครอบครัวของพวกเราหั้นแหละ
นั่นแหละ
ปรึกษาอิหยังเดะนี่หารือหยัง
ก็ว่าสิพากันไปซอกเฮ็ดเวียกหั้นแหละ
มึงอย่าบอกเลยสิไปขายหอยน่ะ
โอ้
บ่ลาบแล้วลาบแล้วไอ้เคยบ่ไปแล้ว
ยอมละ
โอ้ย
ยังจื้อทุกท่าทางอยู่
เวียกงานมันบ่อึดบ่อยากดอกคันเฮาสิเฮ็ดนั่นน่ะ
บ่อึดบ่ยากจั่งใดมันยากหาเวียกยากสุดตายซุมื้อนี้
แม่น
เงินมันหาง่ายๆนึงกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
หาจั่งใด เฮ็ดอยู่ไส
ยายมี่นี่นี่
เป็นหยังยายมีเป็นหยัง
เป็นหยัง
ยายมี่บ้านอยู่เราอยู่หัววัดนี่บ่ท้ายวัดลงไปหั่นน่ะ
อ่าอ่าเป็นหยัง
อ่าแล้วเป็นหยัง
นอนซื่อๆก็ได้เงิน
สะบ่
เวียกอิหยังคือว่าสบายแท้
โอ้คือบ่เอาเฮาไปเฮ็ดแหน่
พี่น้องอยู่ทางไกลๆพุ่นยโสธรบุรีรัมย์อยู่อุบลอยู่ต่างประเทศก็มีประประเทศลาวก็มีเด้
อู้สะบ่
ข้ามมาเอาพากันเอาเงินมาให้เราเบิดเป็นยังวะ
ปาด
เว้อ
นอนอยู่ซื่อน่ะ
นอนอยู่ซื่อๆนั่น
ปาดเอาเฮาไปเฮ็ดแหน่เด้
หั้นแหละ
ฮะ
เอาเฮาไปเฮ็ดเด้
เว้ยสูต้องคิดดีๆกว่านี้สิเฮ็ดคือเล่านั่นบ่
คือดีหยังไปแล้วแล้วไอ้เคย
เวียกจั่งใดเวียกสบายปานนั้นเออ
ฮะ
บ่ได้ออกแฮงหยังนอนอยู่ซื่อ
นอนอยู่ซื่อ
แม่น
เอ้ย
นอนหลับตาสำเร็จนั่น
บ่บอก
โอ้ยบาดโคตรคักเลยน้อย
อืม นอนหลับ
แฮ่งมักเลยอันนี้
นั่นแหละ
เงินนี่ไหลมาเทมา
เออ
ป๊อด
เออ
การนอนคือชีวิตจิตใจของเฮานะไอ้เคย
หั้นแหละ
เอ
เฮาสินอน
อครับ
เวียกสบายจั่งซี้
คำมาเศร้ามานั่น
เออ
พระมาให้พรอีกต่างหาก
สะบ่
เออ
ปาดเฮาบ่ต้องเฮาบ่ต้องออกไปหยุดท่าอยู่หน้าวัดละ
ว้าบ่ต้องไปเฮ็ดบาปบ่ต้องไปขายหอยบ่ต้องไปเมื่อยบ่ต้องไปให้เขาด่าเขาให้
ปาด เออ ไปน้อยไป เฮาขนเครื่องไปเลยเด้
ฮะ ต้องเฮ็ดให้เราเป็นคือเราให้ได้เด้
บ่เจ้าต้องติดต่อก่อน
มันบ่ยากมันบ่ยาก
ต้องติดต่อก่อน
บ่ต้องติดต่อ
ติดต่อหยัง
อ้าวง่ายปานนั้นพุ่นว่ะ
บ่บ่
เจ้าก็พาเฮาไปพบแล้ว
เออ
ไป
ก่อนไปหัวหัวหน้าเฮาอยู่ไส
ฮะ สูมั่นใจบ่ว่าสูสิเฮ็ด
เอ๊
มั่นใจเฮ็ดได้
ได้นั่นน่ะ เฮ็ดแล้วสูบ่เห็นหน้ากูอีกเด้
โอ้ บ่เป็นหยัง
ฮะ
เงินมาเฮาก็อยู่กับเงินเฮาก็พอแล้ว
หั้นแหละ บ่บ่เดี๋ยวบ่เห็นหน้า
เออบ่เห็นหน้ากูอีกแล้ว
เป็นหยังคือบ่เห็นหน้า
ฮะ
เอาเขาก็หาเงินมาเขาอยากมาเขาก็มาเราสิเครียดให้เขาเขาบ่อยู่นำเราอะนะ
มาบ่ได้แล้ว มาบ่ได้
เป็นอย่างสิมาบ่ได้
บ่ได้มาหากูอีก
ไปหาเงินจักปีสองปีแล้วก็กลับมา
ฮั่นแหละ เป็นหยังสิบ่ได้
เฮ้ยกูกูบ่เห็นไผมาจักเทื่อเด้อล่ะ
ก็มา
ผู้ผู้ที่เฮ็ดงานคือเรานั่น ไปแล้วก็ไปเลยแล้วบ่มาจักเทื่อเลย
เอาก็เจ้ารวยแล้วก็เจ้าลืมดิบอก
โอ้ย บ่บ่บางเทื่ออยู่พุ่นมันสบายเด้เขาบ่อยากมา
บ่แม่นรวยแล้ว
แม่นสบายแล้วก็บ่อยากมาลำบากอยู่นี่หั้น
เขาบ่อยากมาทุกข์อยู่นี่แม่น
จักสำบาย
นะ
แม่นแม่น
บ่สำบายนอนอยู่ซื่อเพิ่นก็แต่งหน้าให้เนาะ
โอ้
เจ้า โอ้
สั่งแต่งหน้าส้มโต
เห็นมัก บ่ได้เฮ็ดหยังเลย
เออ
น้ำก็บ่ได้อาบเองก็ยังว่า
ก็เจ้าอาบให้อีก
โอ้ เจ้าก็อยากอายๆอยู่เลยเนาะเขาอาบให้
เออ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 
ล้างแต่มือบ่ต้องอาบแต่ตัว
สวะ
เออล้างแต่มือ
โอ้ ก็จะล้างแต่มือให้เวลากินข้าวกินข้าวล้างมือให้บ่ต้องล้างมือกินข้าวเอง
เออ เออ บ่ได้กินล้างซื่อ
เอา
ล้างซื้อ
ๆอืม
ก็จะมาป้อนให้เออก็จะป้อนให้จ้า
เออก็เดี๋ยวป้อนให้
บ่ป้อน
เอา
เป็นอย่าง
ล้างแต่มือบ่ได้กินข้าวดอก
เป็นอย่างอะ
เป็นหยังสิบ่ได้กิน
กินแต่สำลี
สำลี
อืม
สำลี
อู้สงสัยอาหารใหม่แบบอาหารคนรวย
ขนาดแนวกินเหล้า ขนาดแนวกินเหล้าก็บ่ธรรมดาเด้
เป็นอย่าง
เป็นหยัง
เป็นเงินบ่เด้
ป๊าดเป็นเงิน
กินเงินแทนเขา
ใช่ป่ะโอ้
จั่งซี้เขาก็สบายตัวเขาก็สั่งอาหารมากินเองเนาะ
เขาก็สิรวย เออ เขาก็สิรวยรวย
แม่น
สิไปอยู่บ่ล่ะสิเป็นคือ
รวยรวยไป
ไปแล้วเนาะ
เราอยู่บ่
ไปแล้วเนาะ
ฮะ
เวียกหยังอยู่ไสไป
ไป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 
ฮะ
ไป
ฮะ
ไป
ซื้อไปเลยติ
อี
เออ
ไปอีดุยเก็บเครื่อง
ไปไปไปเก็บเครื่องไอ้เคย
เดี๋ยว สูฮู้ว่าเราเฮ็ดหยัง
เฮ็ดหยัง
ฮะ
สูว่าเราเป็นหยัง
แล้วก็นอนอยู่ซื่อแล้ว
เราตาย
ว้าย
ไปบ่ล่ะ สิไปบ่
เอ้าตายคือว่ามีคนเอาเงินให้จ้ะ
เอ้าตายแล้วเขาเอาเงินมาซอยบุญมาร่วมบุญเอาอันเด้อสมมุติว่าอีดุยว่าอันดุยเด้อมาซอยเด้อร้อยหนึ่งหน่อยเด้ออันนี้ร้อยหนึ่งเด้อเอาไปอยู่ดีกินดีเด้อไปมองที่ชอบที่ชอบเด้อ
บุ้ย
พี่น้องมึงมาเบิด กูน่ะพูดนึงสิไหนมึง <laughs> พากันไปพากันไปชื่อชื่อชื่อ
โอ้แต่ขี้เกียจเสื้อแล้วดิ
ไปไม่น้อยมึงมึงกันไป
ไปไหม ไปเลยไหม อย่า
มึงกันไป
กูบักเรียนมาเรียนไปอยู่นี่แหละ